วันนี้เข้าไปดู ไอช่องแอดมินต้อม นะตอนที่ตอบ คำถามที่โรงพยาบาลก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ ก็มีคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ให้เรา บอกว่า เรานี่พูดได้ พูดได้อยู่ แต่ว่าจะให้แน่จริงๆเนี่ยต้องสึกออกมา ต่อสู้กับโลกเหมือนกันเขาว่าอย่างนี้นะในทำนองนั้นนะนะ พูด อย่าให้อย่าให้เราสึกออกไปเลยว่า <laughs> มันหามาแล้วไงเนอะไหม มันหามาแล้ว นะ มันหามาแล้ว มันรู้แล้วว่าทุกข์มันเป็นยังไง นะ เชื่อเถอะเราอยู่เงี้ยอย่างเงี้ยดีแล้ว นะ ถ้าเราออกไปก็คนแรกที่เราจะตามหาก็คือไอ้คนที่มันคบเป็นมานี่แหละ ถ้าออกไปก็มึงอยู่ไหนวะ <laughs> เจอกันหน่อยเว้ย <laughs> ให้เราอยู่งี้แหละดีแล้วเราว่านะ <laughs> มา เรื่องออกไหมคือเรื่องบ้าๆนี่ไม่ต้องห่วง พ่อกับแม่เนี่ยก็ไม่อยากเชื่อนะว่าเราบวชได้นึกออกไหม โอ้ยอาสาจารย์ลูกชายบวชได้ นะ โลกนี้ร่มเย็นขึ้นมาเยอะเลย <laughs> รับรองไม่อยากให้เราออกไปแน่นอน <laughs> นะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> นะ พอเราออกมาแล้วโลกมันก็เย็นขึ้นเยอะเห็นไหม ลูกหลานที่บ้านหนองแสงสร้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมครูบาโต้ครูบาเต้อย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี่พ่อแม่กินข้าวไม่ได้เลยนะ เห็นลูกนี่กินข้าวทั้งน้ำตา เดี๋ยวนี้เห็นลูกมาอยู่กับครูบาอาจารย์บวชแล้ว เย็น ใส่บาตรนี่ร้องไห้อ่ะโอ้เมื่อก่อนนี่เห็นลูกอยู่ที่ในหมู่บ้านเนี่ย มันจะกลับบ้านไหมเนาะมันจะกลับมาครบไหมเนาะจะไปตามมันที่ไหนเนาะมันจะเอาเรื่องมาให้ไหมเนาะอยู่งั้น แต่พออยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ยพ่อกับแม่เนี่ยปลื้มใจ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น คนไม่รู้จักคุณค่าเขาก็พูดไปมั่วซั่วไปอย่างนั้นแหละนะเราว่า นะ <laughs> นะ